Hello everyone สวัสดีครับผม Top Blazing และนี่คือสินค้าชิ้นแรกที่ผมซื้อมาจาก Animate Bangkok Online Shop แน่นอนว่าเราก็เห็นปุ๊บซื้อปั๊บเลยนะครับ ง่ายๆก็คือรักแรกพบนี่แหละ และสิ่งนี้ก็คือเพลงประกอบอนิเมะเรื่อง Shadow House นั่นเอง สุดยอดไปเลย และก่อนหน้าที่ผมจะเห็นสินค้าชิ้นนี้ ผมก็เพิ่งรู้ว่าเรื่องนี้มีเป็นอนิเมะด้วย ตอนเพิ่งรู้คือว้าวมากครับ มีมาได้ตั้ง 6 ตอนแล้ว นี่ข้าน้อยไปอยู่ไหนมาเนี่ย ที่รู้จักเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นเพราะว่า ปกจากมังงะนี่ดึงดูดสุดๆครับ นี่คือถ้าไม่คิดซื้อเล่มแรกนี่สงสัยจะพลาดเลยนะเนี่ย ว้าว ดูนี่สิ ส่องแป๊บเผื่อแถมอะไรมา โบเบ ที่แท้นะครับ ปกข้างในก็เหมือนกับ ไออีก2แบบที่มีให้เลือก นี่มาเป็นเงาเลยนะครับนะ เงาถุงมือดำ ได้เวลาแกะดูเนื้อในแล้ว เราจะเห็นข้างในในอีก 3 2 1 ว้าวยอดเยี่ยม สวยงามครับ แผ่นแรกสีดำ ต่อไปแผ่น2ก็สีแดง เป็นคู่สีของธีมเรื่องที่ดูเจิดจ้าและอมตะมากครับ โคตรสวยคุ้มค่าจริงๆ ดูลายดิ โอ้โห beautiful งดงามบาดตาบาดใจจริงๆ ดูสิเห็นแสงสีรุ้งเลย โคตรเงางาม มีใครรู้จักคนบนปกนี้ไหมครับ แน่นอนว่าเธอเป็นนักร้องที่มีผลงานมากมายรวมทั้งเรื่องนี้ด้วย เธอคนนี้ชื่อว่า ถ้าออกไทยๆเลยก็คงเลโอนาสินะ ญี่ปุ่นก็เลโอนะ ส่วนอังกฤษก็ลีโอนะ เอาเป็นว่าอย่าถือสากับสำเนียงผมเลยนะครับนะ <laughs> เปิด Google มาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว <laughs> เอาละเข้าเรื่องกันดีกว่า ก่อนปิดแผ่นผมได้พบเจอกับอะไรบางอย่างเข้า นี่แหละครับ ปกทางด้านซ้ายมือ ผมเห็นว่ามีปกซ้อนกันอยู่ ไม่ใช่ซ้อนหรอกจริงๆก็เป็นรอยพับ นี่ ใบขาวๆอะไรก็ไม่รู้ โอเค ผ่าน แล้วก็ชื่ออะไรเต็มไปหมดเลย และแน่นอนว่าไม่ได้มีแค่นี้หรอก เอาละได้เวลาเปิดตรงกลาง ไม่สิ กลางให้สุด ตึกตัก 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 โอ้พระเจ้า ทุกคนดูนี่สิครับ โปสเตอร์ละ โคตรสวย เป็นสเกลที่เพิ่มจากขนาดปกนี่เอง สวย สัมผัสได้ถึงความคุ้มค่าเลยล่ะครับ นี่สิ เงินที่เสียไปต้องได้กลับมาอย่างนี้ แตะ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  <laughs> ไม่อยากให้มันครับ โอเค เก็บอย่าง slowly การมีข้อผิดพลาด โอ้ อะไรวะนี่ ฮ่า อิ่มแล้วครับ ที่เหลือก็แค่รออ่านมังงะกับดูอนิเมะให้จบแค่นั้นแหละ สรุปความคุ้มค่าของแผ่นนี้ เอาไปเลยครับ 10 10 10 10 ดีนะเนี่ยที่ได้มาโดยที่หน้าร้านเหลือแผ่นสุดท้ายพอดีเลย